สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็อยากจะบอกว่าวันนี้ก็ขออวยพรให้ทุกคนมีโชค หลังจากเมื่อวานใครที่มีโชคกับหวยลาวนะคะ ก็ขอให้วันนี้มีโชคอีก ใครที่อยากได้แนวทางการเสี่ยงโชคของหวยรัฐบาล ในกลุ่มลงให้เรียบร้อยแล้วไปดูกันได้เลยนะคะ ส่วนหวยออมสินก็ธกสก็ลงให้แล้วเหมือนกันนะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้ทั้งเจ็ดวันจะต้องซื้อเลขอะไรแล้วเลขอะไรจะให้ความเฮงความปังความรวยกับคุณบ้างค่ะ คนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ ถ้าช่วงนี้สุขภาพร่างกายไม่แข็งแรง ก็ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการเจ็บป่วยของตัวเอง แต่ถ้าบังเอิญว่าเราร่างกายแข็งแรงดี ลองซื้อเลขเกี่ยวกับคนเจ็บป่วยใกล้ตัวหรือโรคโควิด สิบเก้า ก็ได้นะคะ คนวันอาทิตย์ วันจันทร์ให้ซื้อเลขรหัส เอ ที เอ็ม วันนี้เลขรหัส เอ ที เอ็ม หรือเลขสมุดบัญชีเงินฝากของคุณให้โชค ส่วนคนวันอังคารให้ซื้อเลขการทำงาน วันนี้เลขการทำงานให้โชคก็คือเอ่อเลขที่ตั้งออฟฟิศ รหัสพนักงาน วันเริ่มต้นทำงาน หรือเงินเดือนปัจจุบันก็ได้นะคะ คนวันอังคาร ส่วนคนวันพุธนะคะ ในวันนี้ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณพ่อ วันนี้คุณพ่อจะให้โชคให้ลาภ ให้สิ่งดีๆกับคุณ คนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะ ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำบุญการการทำทาน หรือเลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ส่วนวันศุกร์นะคะ ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณแม่ โดยเฉพาะอายุของคุณแม่ วันนี้คุณแม่จะให้โชคให้ลาภคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ และคนที่เกิดในวันเสาร์นะคะ ให้ซื้อเลขญาติผู้ใหญ่ที่คุณนับถือที่สุด วันนี้ญาติผู้ใหญ่จะให้โชคให้ลาภคุณนะคะ ลองถามท่านดูท่านชอบเลขอะไร หรือซื้อเลขที่เกี่ยวกับท่านทั้งหมดก็ได้นะคะ แก้วขออวยพรให้พวกคุณโชคดีค่ะ